พามาเช็คอินชิลใจพิกัดใกล้โครงการเลควัลเล่ระยองที่แรกกับร้านอาหารรสลีลาที่มาพร้อมกับบรรยากาศสุดชิลริมทะเลสาบอยู่ภายในโครงการของเรานั่นเองค่ะที่เช็คอินร้านที่
เช็คอิน และ 6 นา
2 กับคาเฟ่ที่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่ที่ดอนเอสเปรสโซไนโตบาร์ 11 นาทีเช็คอินกันต่อที่กาแฟริมน้ำบ้านชูใจ
และ 11
คาเฟ่บรรยากาศบ้านสวนร่มรื่นบรรยากาศดีค่ะเริ่มต้นวันดีๆที่เลควัลเล่ระยองกับบ้านแฝด
เริ่ม
type A ที่อยู่แล้วสบายดีไซน์สวยฟังก์ชันบ้านที่ให้คุณได้มากกว่าทั้งพื้นที่ใช้สอย
ครบ
160 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัวสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีแถมมีของอร่อยอยู่ใกล้ๆอินที่แรกร้านอาหารรสลีลาเป็นร้านอาหารไทยตะวันบรรยากาศดีริมทะเลสาบอยู่ในโครงการของเรานั่นเองค่ะ outdoor ก็สามารถนั่งรับลมทะเลสาบชิลๆแบบนี้ได้เลยค่ะที่กำลังมองหาร้านอาหารไทยที่ปรุงแต่งด้วยวัตถุดิบพื้นบ้าน
ตอบ บ้าน เช็ค ออก อยู่ โซน ใคร
รสชาติแบบดั้งเดิมในระยองแนะนำร้านนี้เลยนะคะอินกันต่อที่คาเฟ่ดอนเอสเพรสโซไนโตบาร์จากโครงการเพียง
เช็ค ห่าง
6 นาทีเข้ามาที่นี่เขาก็จะให้
เดินเข้ามา
feel เหมือนเขาใหญ่เลยค่ะ ทั้งร่มรื่นและผ่อนคลายมีมุมพักผ่อน
ที่นี่เขา
มุมทำงาน มุมถ่ายรูปสวยๆ หรือจะนั่งชิลจิบกาแฟรับลมเย็นๆก็ได้ค่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อย่าลืมมาตามเช็คอินกันนะคะเช็คอินกันต่อที่กาแฟริมน้ำบ้านชูใจโครงการเพียง
และ จาก
11 นาทีเป็นคาเฟ่บรรยากาศบ้านสวน
ที่นี่
มีทั้งอาหาร ขนม และเครื่องดื่มเขากว้างมากๆ
ที่ร้าน
มีที่นั่งให้เลือกได้หลายโซน บรรยากาศดีและโอบล้อมไปด้วยต้นไม้
แถมเขายังมีโซนน้ำตกโซนให้อาหารเป็ดโซนเลี้ยงปลาที่ธรรมชาติมากๆเลยค่ะที่นี่เขาก็จัดจานสวยน่าทานรสชาติเข้มข้นต้องลองมาชิมกันนะคะ
อาหาร บ้านสวยบรรยากาศรีสอร์ทที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ
จะตื่น
เช้ามาจิบกาแฟ หรือเย็นชิลๆกับอาหารอร่อยๆ ทุกอย่างอยู่ใกล้แค่เอื้อมที่เลควัลเล่ระยองจาก
ที่
Benyapha Properties